นะครับด้วยสถานการณ์นะครับ เรียนเชิญท่านได้พนมมือนะครับในขณะที่ท่านผู้ว่านั้นได้จุดธูปเทียน การจังหวัดนั้นได้จุดธูปเทียนบูชาพระไตรนะครับและท่านจะได้เข้าไปกราบ ครับเสร็จแล้วนะครับท่านจะไปแสดงความเคารพนะครับและของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เตมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะ นะครับวันนี้เราลูกหลานไทยก็มาร่วมกันในการนะครับบำเพ็ญพระราชกุศล
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ